เลือกนอนได้นะฮะในจุดที่เราต้องการจะนอนในห้องก็ได้จะนอนข้างนอกก็ได้
ค่ะ ข้างนอกก็ได้ค่ะ
นะฮะหรือใครอยากจะนอนแอบอิงธรรมชาติก็กางมุ้งนอนข้างนอกขอบคุณมากครับพี่ยำเข็นครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะกำนันครับเรามาอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
อีกที่หนึ่งครับ
คราวนี้จะเป็นแบบไหน
จะพาไปดูแบบสมัยใหม่เลย
สมัยใหม่เลยนะอ่ะจะเป็นยังไงปะนี่จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศใช่ไหมครับกำนันครับนะฮะที่กำนันบอกผมบอกว่าใครที่ชอบแบบติดนอนโรงแรมบรรยากาศดูหรูหราหน่อยนะฮะก็ต้องที่นี่เลยนะครับนี่คือคุณยาย
คุณยายบุญเลิศศรีโชคครับ
เจ้าของบ้าน
จ้า
เจ้าของบ้านใช่
สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีจ้า
โอ้โห
ด้วย
เป็นหลังแรก
เป็นหลังแรก
ตอนนั้นเราได้รับเป็นหมู่บ้านโอท็อป
เฮ็ดมาตั้งแต่พศสี่สิบเก้า
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเปิดมาเป็นโฮมสเตย์หลังแรกทำให้คนอื่นก็เห็นว่าเนี่ยการเปิดโฮมสเตย์ต้องทำแบบนี้นะด้านบนชั้นสองนะครับก็จะเป็นห้องพักในบรรยากาศแบบเหมือนเหมือนเราอยู่โรงแรมนะครับคุณยายนอนห้องไหนฮะปกติตามปกติ
จ้า ยายนอนข้างล่าง
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูห้องข้างล่างกันนะครับว่ามันจะสวยเหมือนห้องข้างบนหรือเปล่าครับไปครับโอ้โหมันมันหรูหราขนาดนี้เนี่ยดีกับบ้านผมเป็นร้อยเท่านี่ก็จะเป็นแบบเตียงสองชั้นนะฮะสะอาดสะอ้านมากผมนึกถึงมาครอบครัวใหญ่ๆนะกำนันนะฮะมีพ่อแม่อ่ะมีลูกอ่ะลูกสาวลูกชายก็ว่ากันไปนอนได้สบายๆในบรรยากาศหรูหรามากนะครับขอบคุณมากคุณยายครับ
จ้า
นี่ต้องถือว่าเป็นเป็นสมบัติล้ำค่าของบ้านนาหมอมาแห่งนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ก็คือขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
นะฮะข้างหลังที่เราเห็นนี่นะฮะนี่ก็คือ
ใบเสมาธรรมจักรครับ
ใบเสมาธรรมจักรครับแต่ว่าก่อนที่เราจะมาทราบถึงประวัติความเป็นมาฮะขอแนะนำพี่ก็หน่อยครับ
ครับผม ครับ
กำนันฮะ
คุณพี่จรัญ ลิวงศานะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์ประจำเทศบาลตำบลนาหมอมาของเรานะ
ครับผม
ครับครับ
ครับ ท่านจะให้ข้อมูลตรงนี้นะครับ
วัดที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นี่คือวัดอะไรครับ
ครับ วัดดงเท่าเก่าครับ
วัดดงเท่าเก่าเข้ามาในนี้เนี่ยเราจะเห็นธรรมจักรนะฮะที่มันต่างจากที่อื่นตรงที่
ครับ ครับ รูปธรรมจักรที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับท่านนาเนี่ยองค์อื่นนะครับจะเป็นแค่รอยสันธรรมดาไม่มีรูปร่างอะไรเลยรูปกงจักร
คาดเดาไว้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของระดับผู้นำแล้วก็เสียชีวิตไป
ครับ ครับ ครับผม
ใช่ครับ
เมื่อสมัย
พันปีที่แล้วครับ
ประมาณพันปีที่แล้ว
ทวารวดีครับ
ทรวารดี
ครับ
คำว่าใบเสมาเนี่ยนะฮะความหมายก็แบบง่ายๆเนี่ยที่เราเข้าใจง่ายๆคืออะไรครับ
ครับ ครับ ใบเสมาน่าจะเป็นลักษณะหนึ่งซึ่งเอามาแทนรูปร่างของคนอย่างทุกวันนี้เขาเรียกว่าธาตุที่บรรจุ
อ๋อ
อัฐิบรรจุกระดูกของคนครับมาไว้ตรงนั้นแหละก็คือผู้ที่เสียชีวิตแล้วครับผม
ครับ ซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เคารพบูชาของคน
ครับผม
ยึดเหนี่ยวจิตใจของ
ที่บ้านนาหมอม้า
ครับผม
นาหมอมาของเรา
นะครับครับผมวัน
ครับผม
นะครับ
นี้ขอบคุณมากๆที่มาให้ความรู้ฮะและความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของใบเสมาธรรมจักรครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ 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 ครับผม
บอกวันเดียวเที่ยวไม่หมดจริงๆนะฮะคุณควรควรจะมานอนค้างที่โฮมสเตย์อย่างที่บอกมันก็จะมีอยู่หลายๆแห่งเหมือนกันสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะฮะศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะฮะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ ครับ
วิถีชีวิตมีครบอะที่เนี่ย
มีครบครับถ้าจะมาท่องเที่ยวอ่าอ่านาหมอมาจริงๆนะครับต้องนอนต้องนอนค้างคืนนะครับถึงจะเที่ยวได้ทุกที่
นะ ใช่ไหมครับ
นะครับวันนี้
ครับผม
วันนี้เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
เท่านั้นเองวันนี้นี่ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับกำนันวิทูลพันธุระนะฮะกำนันตำบลบ้านนาหมอม้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมากๆครับที่มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม เพื่อ ครับ
มาเลยครับที่นี่รับรองคุณจะแบบเพลินเหมือนอย่างที่ผมแบบมีความสุขจนถึงทุกวันนี้แหละครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ในนามของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับบ้านนาหมอม้านี่ก็ใคร่ขอเรียนเชิญทางท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ที่มาเที่ยวผ่านจังหวัดอำนาจเจริญไปเที่ยวนาหมอม้า พักผ่อนที่โฮมสเตย์วิถีประชาความอุดมสมบูรณ์ของคนในพื้นที่ตามปรัชญาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนั้นจะทำให้พี่น้องประชาชนและเราสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและงานที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ โอท็อป นะครับในเรื่องของเสื่อกกนั้นก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ทำให้พี่น้องในบ้านนาหมอม้ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับและยั่งยืนนะครับ
รอยยิ้มของแผ่นดิน
คุณผู้ชมที่มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่บ้านนาหมอมาครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมแวะมาที่นี่ด้วยนะครับก็คือภูจำปาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับอยู่ที่ตำบลนาหมอมาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราวที่เราได้นำเสนอในวันนี้ครับเราจะเห็นเรื่องของความเข้มแข็งของคนในชุมชนวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่รวมทั้งธรรมชาติที่สวยงามเหลือเกินนะครับสมแล้วล่ะครับที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนะครับส่วนของฝากอย่าลืมแล้วกันครับของขึ้นชื่อของที่นี่เสื่อกกครับผมเชื่อแน่นอนนะครับว่าคนรับเขาต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการสามารถที่จะแนะนำรายการเข้ามาได้ครับโดยเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รอยยิ้มทีวีครับรายการรอยยิ้มของแผ่นดินจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่ครับทุกคืนวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ เขามีความเชื่อนะครับว่า หินบริเวณนี้เขาเรียกหินสามก้อนเนี่ยนะครับว่าในจุดที่มันมีรอยห่างเนี่ยถ้าเราเอาไม้มาค้ำเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีใครมาเวลาเราตกทุกข์ได้ยากก็จะมีคนค้ำชูเราเหมือนกับชีวิตเราจะไม่แย่ทำง่ายๆสบายๆแต่ว่าสบายใจมันคงจะดีที่สุดแล้วล่ะครับ อ่าอ่า คุณยายไม่ไหวแล้วเมื่อยแล้วอะไม่ไหวแล้ว